ท่านแม่ทัพกุ้งทำเสาธงชาติได้ดีมากเลยนะคะคือภูมะเขือตอนนี้ฤดูหนาว ลมแรงมาก หมอกเยอะมาก แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยจะมีถนนบางช่วงถนนดินแดงบางช่วงถนนที่เป็นถนนปูนบางช่วง แล้วก็มีด่านต่างๆนานา แล้วก็ไม่มีศพแล้ว <laughs> หมดเรียบร้อยเรียบร้อยภูมะเขือเรียบร้อยดีสวยมากสวยมากเลยนะคะ
ครับ
พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นทางไปพระวิหาร
ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นไทยฝั่งข้างหน้าก็เป็นเขมร
ครับ
สูงมาก
ครับสูงมาก
ท่านอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนคะในช่วงเวลาสู้รบกัน
ก็อยู่ที่นั่นตลอดนะครับตลอดการสู้รบก่อนสู้รบอีกครับ
ค่ะ
ยิ่งสู้รบต้องอยู่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้โทรศัพท์หาย
อ๋อ
นักข่าวก็ตำหนิผมโทรไปไม่ติดสักทีน้อยใจแบบว่าโทรศัพท์หายแล้วแม่ทัพ ไม่รู้เป็นไรเขมรก็เลยบอกว่า RIP แม่ทัพกุ้งตายแล้ว
ตายแล้ว
ถูกจรวด80ลำกล้องเขมรตายหาซากไม่เจอว่างั้น
อ่า
ก็เลยเดือดร้อนเลยบอกว่าจะเงียบไปเดือดร้อนต้องออกมาถ่ายคลิปตัวเองว่าผมยังไม่ตาย เขาไม่ให้เปิดโทรศัพท์ไงครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเปิดโทรศัพท์เนี่ย พิกัดมันจะไปขึ้นที่จรวดเขมร
ค่ะอ๋อ
ผมนี่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขานะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าในคอจะมีพระของหลวงปู่ศิลาอยู่ก็ตาม
ค่ะ
ผมก็ปิดไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
ท่านในช่วงที่แบบ ตะลุมบอลกันเนี่ยที่มีข่าวว่าเขาบอกว่าให้หยุดจริงไหมคะให้ถอยเนี่ยจริงไหมคะ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุดครับ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุด
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลย6 ทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้ววันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัตตา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
<laughs> ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาก็ไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักใหม่
ครับ ก็แค่นั้นแหละครับก็ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดในวันที่เราต้องตะลุมบอลนะคะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ผิดแผนเขมรก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ ผมว่าเขมรเขาเคยทำแบบนี้แล้วเข้าทางเขาไงครับ
ค่ะ
เขาก็จะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก
ค่ะ
ขึ้นศาลโลกเสร็จ ประเทศไทยบุกเขาเห็นไหม ตายไป3 คนแล้วนี่ แล้วก็เขางั้นเขาขอประท้วงเอาแผ่นดินคืน3ปราสาทกับ1พื้นที่
ค่ะ
นี่สูตรของเขา
ค่ะ
แม่ทัพกุ้งก็เสือกไปรู้อีกที่นี่ รู้แผนเขาอีก
เออ
ก็เลยไหนๆ3พื้นที่นี้กูก็ไม่ให้หรือกูเอาคืนอีกเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะค่ะ
ก็รอ
ต้องจุดตอนที่เขาบอกให้หยุดเนี่ยคนที่สั่งลงมาเนี่ยนะมันต้องสั่งลงมาเป็นทอดๆถูกไหมคะ
ครับ
ลงมาเป็นทอดๆทอดที่หนึ่งเนี่ยที่เขารับคำสั่งแล้วเขากล้าที่จะมาบอกว่าให้หยุดเนี่ย ทอดนั้นเนี่ยเขาไม่กั้นไว้ก่อนแล้วว่าคุณภูมิธรรมอย่าหยุดเราอย่าหยุด ไม่ใช่เนาะ
ผมไม่ทราบนะครับ
<laughs>
คือเขาอาจจะมองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับ
เออ
มองบวกว่ากลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่าลบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะ
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับ
ตอนนี้ภูมะเขือเราได้แล้วตามันทมเราได้แล้วเหลือตาควาย
ครับ ตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลัง มาบุกเอาภูมะเขือก่อนเพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
ค่ะ สวยมากสวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่หรอวะ
เออ
บอกน้องๆให้พวกมึงมาเอานี่ก่อน
เออ
ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมา ที่ตาควายหมดเวลาก่อน ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังประจันกันที่ตาควายถูกไหมฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ตาควายนี่เรายังประจันกันอยู่
ประจันอยู่แล้วก็ พร้อมเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อไฟเขียว
อืมโอกาสจะไฟเขียว
วันนี้ก็ได้ขอให้สั่ง